โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 อันตรายแต่ป้องกันได้โดยการหมั่นล้างมือด้วยน้ำสะอาด สบู่ แอลกอฮอล์ หรือเจลล้างมือ ปิดปากและจมูก เวลาไอหรือจาม ด้วยกระดาษทิชชู่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการของโรคทางเดินหายใจ และหมั่นสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ไม่สัมผัสหรืออยู่ใกล้กับสัตว์ที่ป่วยหรือตาย ปรุงอาหารให้สุกด้วยความร้อน หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาธารณสุขใกล้บ้านท่าน หรือโทรสายด่วน 1422 กรมควบคุมโรคตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมนะครับ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อันตรายแต่ป้องกันได้ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนมาลัย
เพราะว่าโควิดมันติดกันง่าย
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนมาลัยมีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องเรื่องการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงหรืองดเดินทางที่ไม่จำเป็นและหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมากในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สำหรับผู้เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือกลับจากต่างประเทศที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ให้แยกตัวเองเพื่อสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน 14 วัน หากมีอาการไข้ร่วมกับอาการทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจหอบเหนื่อย เกิดขึ้นภายใน 14 วัน ควรรีบพบแพทย์ทันที การป้องกันเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือกลับจากต่างประเทศ และพี่น้องที่อยู่ในบ้านเรามีความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ห้ามใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดตัว แก้ว ช้อน ส้อม ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการพูดคุยใกล้ชิดกับบุคคลอื่น ควรเว้นระยะห่างกันประมาณ 2 เมตร หากมีไข้ และมีอาการทางเดินหายใจ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า และให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทราบทันที อย่าลืม กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนมาลัย
ใครที่เสี่ยงก็ให้อยู่บ้าน14 วัน จงร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟัน ไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขันข้ามโรคร้ายไปด้วยกันสามัคคีเถิดพ้องไทย